คลิปนี้ผมก็
สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็
จะพามาตอน
จะพามาตอนต้นเหลืองชัชวาลครับ เห็นดอกมันออกสวยดีครับจะตอนเก็บไว้
ที่ ด้วย
ด้วยตุ้มพลาสติกสำเร็จรูปครับ
ตุ่มตอน
คลิปนี้อาจจะตะกุกตะกักนะครับ มือหนึ่งจับโทรศัพท์ถ่ายครับ เริ่มแรกแล้วก็ นำขุยมะพร้าวแช่น้ำกดลงไปในตุ้มให้แน่นเลยครับ
เราก็ เอา
ตุ้มพลาสติกอันนี้ดีอย่างครับคือ ใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้อีกหลายครั้งครับ
แช่น้ำอัดไปใน ตุ่ม
กดลงไปให้แน่นเลยครับ
พลาสติกนะครับเตรียมไว้ครับให้แน่น
เมื่อเรากดแน่นแล้วก็
ตอนนี้
นำไป
เราก็นำตุ่ม
วางใส่ตำแหน่งที่เราต้องการตอนแล้วครับ จากนั้นก็กด กิ่งพันลงไปในตุ้มให้แน่นครับ จากนั้นก็ กดล็อกครับ กดล็อกให้แน่นครับ แค่นี้ก็เสร็จครับ เดี๋ยวเรามารอ รากออกดูว่าจะใช้เวลากี่วันครับ เสร็จแล้วครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ